เฮ้ยไม่ต้องอุ้มไม่ต้องอุ้มขึ้นมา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 
แสงปล่อยแสงปล่อยปล่อยปล่อยแสงเร็ว
ไอ้กะลาอยู่ในรถไอ้กะลาอยู่ในรถ
ไอ้ขวัญนั่นน่ะ
ไอ้ขวัญเหรอ
ปล่อยแสง
เออ
มอนหนีก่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 อนกูทิ้งมันไม่ได้
ทิ้งมันได้ไหมทิ้งมันได้ไหม
เอ้ยเปิด
ไอ้ปล่อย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 ก่อน
มันอยู่แกงกะลา
นึงกูกูเดี๋ยวกูต้องลงก่อนอ่ะถึงถึงจะปล่อยได้
มันอยู่แกงกะลาเหรอ
ถามถามมันดิ
เออ
ถามมันดิ
เฮ้ยเฮ้ยนายอ่ะ เฮ้ยคนตายไม่พูดปล่อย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 ทิ้งเลยทิ้งเลยทิ้งเลย
ทิ้งเลยเหรอ
ได้แบบ
ทิ้งเลยทิ้งเลยเดี๋ยวกูจอก่อนจอก่อนกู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 จะลงรถ
มัน มีคนตามมาเปล่า
ทิ้งเลยไม่น่ามีนะ
ไม่รู้ที่เก็บยากๆอ่ะ
เอาดิเอาดิ
ขอโทษนะพี่ ไปเลย
เฮียเมื่อกี้เหมือนเข้มเลยสัตว์
ไปเปลี่ยนโฉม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  เปลี่ยนโฉม
ตอนปล่อยตอนปล่อยนี่มันตุ๊ดเลยไอ้เหี้ย
ไปเปลี่ยนโฉม
เออมันยังนะเอซีมิลานต้องมาแล้วเดี๋ยวกูแกล้งไปขับโอเคนะ
ไปเปลี่ยน ใครอ่ะ
จะทำปุ้ย
ดูดิดูดิ ใครอ่ะ
ขับไปขับไปใกล้ดิครับ โอ้โหพม่าไอ้เหี้ย
กูแกล้งเล่นโทรศัพท์
ไม่ได้หมกอยู่แล้วนี่
ขวัญมั้งวะ
เฮ้ย
เฮ้ยใช่เลยเว้ยใช่
เออเออพี่ครับ รู้จักกะลาไหมครับ
กะลา
ครับผม
เคยได้ยินแต่ชื่ออะยังไม่เคยคุยกับเขาเลยอะ
พอแล้วพวกพวกพี่ไม่ได้อยู่กลุ่มกะลาครับ
ไม่ใช่ไอ้ขวัญไม่ได้อยู่ไอ้ขวัญ
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อครับครับ
เฮ้ยไอ้แชงแกล้งถามพี่สาวเขาเมื่อกี้ชื่ออะไร
อะไรครับ
ไปหาแล้วไปแล้ว
อะไรครับ
ผมเคยเห็นเขาอยู่
อ๋อพอดีผมอยากติดต่อซื้อปิ่นโตหน่อยครับ
เฮ้ยจะได้กี่อัน
ไอ้มอส
สักอันหนึ่งครับแต่ผมไม่มีตังค์ครับเฮ้ยพูดอยู่
ใช่เหรอ
ผมมีแค่อันเดียวอะครับ
ไอเอ็มมันจะมันแจ้งตำรวจแล้วตำรวจบอกจะติดต่อ
ห้าร้อยครับ
ก็มา
เอาเอาเอา
ตามกูให้เจอ
ไอ้มอสเฉียวมันเข้าไป
จะไม่อยู่ไม่ทัน
ไอ้ที่กูมีแค่หกร้อยไอ้สัตว์ อะไรอะไรไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่ขวัญนะ
ไอ้แสงเร็วๆเฮียดูนายกลงหัวแล้วเร็ว
ครับขอบคุณครับ
คลิกลี่
ๆไอ้โตอีกไอ้ควาย
เฮ้ยนั่นใครอ่ะไอ้ข้างบนเห็นว่าบนสุดอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
นายกไง
ชิบหายเลย
หนีดิ
เราไม่น่าเราไม่น่าไอ้นี่
กันแกล้งคุยกัน
เดี๋ยวกูโทรหาเรื่องโทรหานี่ก่อน โทรหาไอ้
หิวปิ่นโตตอนเนี้ยอยากกินปิ่นโตแล้วอ่ะ
เดี๋ยวโทรหาเออกะลาก่อนนะ
เออเออเออ
ปิ่นโตมันราคาแค่ร้อยบาทเองนะ เอาหาอะไรเนี่ย เฮ้ยไอ้ต้าด้วย อะไรของนายอะไรของนายเนี่ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้
เอาดิเอาดิ
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
เฮ้ยแรงจัด วันละเกม
เฮ้ยสกุลหมาจังไร
เออ
เกมเอาเกม
ไม่ออกไม่ออก
โอ้ยเลย
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะเอาอะไรแดก
ไม่ออกไม่ออก โอ้ย เออเอาเกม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 
พัง
เอาเกมเอาเกม
เกมเกมเฮ้ย
ออกยังยัง
เอาเกมออกออกออกแล้ว
ยืนนิ่ง
เฮ้ยปิดลิฟต์
ไม่บอกกูกูยืนนิ่งเนี่ย
ปิดลิฟต์ออฟไลน์ปิดสตรีมปิดสตรีม
พี่เบิร์ดพี่รักเฉยเลย
ออกออกออกทีมเวอร์ออกออกทีมสปีด
โอ้ ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ออกมาแล้วไม่เล่นแล้ว
ออกออกที่ประเทศก่อนออกที่ประเทศก่อนออกที่ประเทศ
เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวเข้ามาไม่เลยอ่ะ
ออกเลยปะล่ะพิมพ์เลยปะล่ะ
อย่าเพิ่งรอใบแดงก่อน
แบบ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 ถ้าถ้า